รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
นารี ที่นี้คือเราทหารกล้า พลีชีพต้านปัญญา ยามศึกมา เราไม่พลันพราม เทิดวีระสตรี ชื่อนี้ได้ประกาศนาม สุรนารีงามทุกยามทั่วโลก ความเป็นไทย ยามฝึกเราแกร่ง เข้มแข็งเราแกร่งเกินใคร ค่ายสุรนารีรวมใจ ยึดมั่นไว้ชาติศาสนาเรา
สวัสดีค่ะ ให้แนะนำตัวแต่ละคนหน่อยค่ะ
ผมสิบเอกมานะจันทุมาครับชื่อเล่นชื่อน้าครับ
ผมสิบเอกชัยวัฒน์แก่ดำครับชื่อเล่นชื่อยักษ์ครับ
ค่ะ
ผมนราธิปบุญเสริมชื่อเล่นชื่อต้นครับ
ค่ะ
ผมสิบเอกพงศักดิ์ผาลมชื่อเล่นชื่อจกครับ
ค่ะ
ผมสิบเอกบัญชาบุษรากุลชื่อเล่นชื่อเชนครับ
ค่ะ
สิบเอกณัฐกรสง่าวงศ์ครับชื่อเล่นชื่อเป็ดครับ
ค่ะ
สิบเอกธีรยุทธ์ทินใต้ครับชื่อเล่นชื่อยุทธครับ
สิบเอกอรรถพรเริ่มอะไรพรชื่อเล่นชื่อนบครับ
ค่ะ
พันตรีพรชัยจันทีนอกชื่อเล่นชื่อเตี้ยครับ
ค่ะ
ผมสิบเอกบุญชัยฤทธิปัญญาวงศ์ชื่อเล่นเบนครับ
ผมสิบเอกพิชชาวรพลครับชื่อเล่นข้าวครับ
ค่ะ
ผมปิยพงษ์หวานดีชื่อเล่นจำครับ
ครับผมสิบเอกณเทพศรีใหม่ชื่อเล่นชื่อต่อครับ
ครับผมสิบเอกองอาจสมเผ่าครับชื่อเล่นชื่ออ้นครับ
ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมพี่ป่านอยู่กับทีมบาสเกตบอลของกองทัพภาคที่2
พันตรีพรชัยจันทีนอกครับ
ค่ะก็คือเป็นโค้ชคุมของน้องๆอีกทีหนึ่ง
ครับ จริงๆแล้วจะเป็นผู้คุมทีมก็เราจะมีโค้ชมาช่วยแต่โค้ชจากข้างนอกด้วยครับก็จะเป็นผู้ช่วยโค้ชส่วนใหญ่ครับแต่บางทีก็จะเป็นทำหน้าที่เป็นโค้ชด้วยครับครับ
โค้ชคะในการคัดเลือกนักกีฬาแต่ละคนเนี่ยค่ะเรามีหลักเกณฑ์ยังไงในการเลือกน้องแต่ละคนคะ
หลักเกณฑ์ในการเลือก นักกีฬาเราก็จะดูจาก โรงเรียนต่างๆนะครับเด็กที่มีแววในการเล่นดีเราก็จะเอาเข้ามาเป็นพลทหารก่อนเพื่อจะให้เขามีเวลา เราจะดูมีเวลาดูเขาว่าในขณะที่เข้ามาเป็นทหาร2 ปีนั้น ความประพฤติหรือว่าฝีมือระดับไหนถ้าความประพฤติดีฝีมือใช้ได้เราก็จะบรรจุเข้าเป็นใน10 ต่อครับทุกคนครับ
ก็คือว่าดูจากฝีมือแล้วก็ถึงนำมาเป็นพลทหารเพื่อที่ได้มีสวัสดิการต่างๆใช่ไหมคะ
ครับก็เป็นการช่วยเด็กในระดับ นักเรียนนะครับก็จะมีรายได้ส่วนหนึ่งพอได้เป็นค่าเรียนหรือว่าค่าอาหารเขาแต่ก็อยู่ที่ตัวเขาครับถ้า จะเอาเราก็จะไปประสานกับอาจารย์เขาก่อนครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วแต่ละคนเนี่ยค่ะในการฝึกซ้อมเนี่ยตั้งแต่เช้าถึงเย็นเนี่ยค่ะมีการฝึกอะไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่เราจะเป็นหนักตอนเย็นครับตอนเย็นก็จะ ทั้งซ้อมทั้งลงทีมทั้งซ้อมเอากำลังแต่ตอนเช้าเราจะให้ยิงบอลตามตำแหน่งครับออกกำลังเอากำลังก็ยิงบอลครับวิ่งออกกำลังกายแล้วก็ยิงบอลครับ
ค่ะ แล้วการรวมทีมแต่ละครั้งเนี่ย การแข่งขันเนี่ยค่ะรางวัลที่ได้มาเนี่ยมีรางวัลอะไรบ้างคะที่เป็นที่ภาคภูมิใจค่ะ
ถ้าเป็นกีฬาทหารก็ ที่ภาคภูมิใจน่าจะเป็นปี 51 ซึ่งเราได้เหรียญทองเป็นครั้งแรกครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ได้มาจนถึงปี
ค่ะ
55 เราได้รองชนะเลิศพอปี 56 ปีที่แล้วเราก็ได้ชนะเลิศอีกครับ ถ้าเป็นกีฬาข้างนอกเราจะเป็น กีฬาจังหวัดแข่งในนามจังหวัดนครราชสีมาก็ ต้องไปคัดเป็นตัวแทนภาคก่อนครับเราก็จะได้เป็นตัวแทนภาคทุกปีครับแล้วก็ กีฬาแห่งชาติที่เราไปทุกปี
ค่ะ
ที่ประทับใจน่าจะเป็นที่จังหวัดตรังครั้งแรกที่เรา ซึ่งเป็นครั้งที่สองที่เราได้ กีฬาได้เหรียญทองครับแล้วก็เป็นกีฬาที่ เราทำทีมหมายถึงว่าคู่ต่อสู้ส่วนใหญ่จะ ดีกว่าเราแต่เราก็สามารถทำทีมให้ชนะได้ในการแข่งขันรอบแรกเราจะแพ้เขา ในทีมหลักๆทั้งสองทีมแต่พอ รอบชิงเราก็ชนะได้แล้วก็แฟนคลับเราจะเยอะมากครับแล้วก็ปีที่แล้วก็จะเหมือนกันปีนี้ก็เหมือนกันครับปีที่สุพรรณก็คล้ายๆกันก็คือรอบแรกเราจะแพ้ทีมหลักมาแต่ว่าในการดูแลทีมหรือการความเป็นอยู่ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงนัดชิงเราจะอยู่เป็นส่วนรวมแล้วก็ดูแลกันเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เปรียบ ทีมอื่นในเรื่องการพักเป็นส่วนรวมจะไม่แยกพักตามโรงแรมครับ
ค่ะ โค้ชคะการดูแลน้องนักกีฬาแต่ละคนเนี่ยป่านทราบมาว่าทางกองทัพเนี่ยดูแลน้องๆดีบ้างดีมากเลยและดูแลอย่างไรบ้างคะ
ก็การดูแลก็อย่างที่เรียนให้ทราบขั้นต้นนะครับคือเราจะเอาเด็กมาเป็นพลทหารก่อนซะส่วนใหญ่ในทีมจะเป็นแบบเดียวกันทั้งทีม ก็2 ปี 3 ปีแล้วแต่บุคคลแล้วแต่จังหวะและโอกาสว่าปีนี้จะสามารถบรรจุได้กี่คนในการที่จะเป็นใน10เพราะฉะนั้นเราก็จะไล่ลำดับแต่เราจะไม่เอาเด็กคนอื่นมาเสียบว่า เด็กคนที่อื่นเล่นดีแล้วจะมาเป็นใน10ก่อนเด็กเราที่เอามาเราจะไม่มีเราจะมีระบบของเราก็คือ เราจะเด็กเราที่มารอคิวอยู่แล้วเนี่ยเข้าเป็นใน10ถ้ามีความพืชดีฝีมือพัฒนา
ค่ะ
ขยันซ้อมก็จะได้ทุกคนครับ
ค่ะ
เมื่อเป็นใน10แล้วถ้าพอเขาอาวุโสไปมีผลงานก็จะ ส่งเสริมให้ได้เป็นจ่าส่วน ในการรับราชการของเขาเมื่อติดทีมชาติแข่งขันในระดับสูงก็ไม่ว่าจะเป็นซีเกมหรือ กีฬาแห่งชาติถ้าเป็นแมตช์ที่สำคัญเขาจะได้2ขั้นครับ
ก็คือมีการสนับสนุนในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
ครับเลื่อนขั้นตำแหน่งครับครับ
ต่อไปเรื่อยๆตามความสามารถตาม การ อยู่ต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ครับครับถูกต้องครับ
ชื่อสิบเอกอรรถพรเริ่มมาลัยพรครับ
ค่ะเมื่อก่อนก่อนที่จะมาเป็นนักกีฬาของกองทัพภาคเนี่ยทำอะไรมา
ครับผม ก็เป็นนักกีฬาเยาวชนของโรงเรียนนะครับผม
อืม
ครับผมแล้วก็พอดี เล่นกีฬามาได้ระดับหนึ่งแล้วก็ พี่ๆก็ชวน
ค่ะ
ชวนครับให้มาลองมาเล่นกีฬาให้กองทัพไหมอะไรแบบเงี้ยเร
อืม อืม
ิ่มต้นจากพลทหาร
อืม
แล้วก็เกิดความสนใจแล้วมันก็เป็นจุดเริ่มต้นในการเล่นกีฬาของกองทัพตั้งแต่บัดนั้นครับ
การที่เราเป็นนักกีฬาโดย เป็นนักกีฬามาก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ
แล้วตอนนี้เรามาเป็นทั้งนักกีฬาแล้วก็เป็นทั้งทหารเนี่ย
ครับ
ระเบียบวินัยกฎเกณฑ์มากขึ้นกว่าเดิมไหม
มากขึ้นกว่าเดิมไหมมากขึ้นครับแต่ว่าอยู่ที่ตัวเราครับในการรับผิดชอบมันเป็นเหมือนการฝึกนะทั้งการเล่นกีฬาเราก็ต้องฝึกฝนเพื่อ
อืม อืม
เพิ่มเทคนิคในการเล่นเรามาเป็นทหารเราก็เพิ่มในส่วนที่เราต้องรับผิดชอบมากขึ้นคือเราจะมีกฎเกณฑ์ในการเป็นทหารนอกเหนือจากการที่เราเป็นนักกีฬาด้วย
อืมก็คือต้องมีสองอย่าง
ครับผม
ในคนคนเดียวกันจากเมื่อก่อนที่เป็นแค่นักกีฬาคือฝึกซ้อมแต่ตอนนี้มาเป็นทหารพ่วงมาอีก
ใช่ครับ ครับ ครับ
ตำแหน่งหนึ่งก็คือต้องมีระเบียบวินัยมีอะไรมากขึ้นกว่าเดิม
ใช่ครับแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ควบคู่กันได้
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ
อืม
ชินครับ
แล้วเราคิดว่า ตอนเนี้ยที่เราเป็นทั้งนักกีฬาเป็นทั้งทหารแล้วจุดมุ่งหวังของเราล่ะว่าต่อไปเนี่ยเรามุ่งหวังอะไรไว้บ้าง
จุดมุ่งหวังตอนในช่วงนี้ก็คือมันเกินในสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้แล้วล่ะครับผมก็คือการได้รับใช้ชาติ
อืม อืม
ครับผมได้ติดทีมชาติแล้วก็ได้
โอ้ติดทีมชาติแล้ว
เล่ นกีฬาให้กองทัพ
ติดทีมชาติมานานยัง
แล้วก็ ก็ นานพอสมควรแล้วครับ
อ๋อกี่ครั้งแล้วคะไปแข่งกี่รอบ
ถ้าแข่งซีเกมก็คือครั้งเดียว
อ๋อ
ครับผมแต่ว่าถ้า qualify ก็หลายครั้งอยู่
อืม
ครับผม
ก็คือจะบอกว่าจากการที่เราอยู่ตรงเนี้ยเราสามารถจะผลักดันตัวเองให้ไปสู่ทีมชาติแล้วเรามีจุดมุ่งหวังมากกว่าทีมชาติอีกไหม
ครับ จุดมุ่งหวังก็คือในตอนนั้นตั้งเป้าไว้แค่ก่อนการเล่นกีฬาคือเราตั้งเป้าไว้ว่าเราอยากจะมีธงติดหน้าอก
อืม
อยากได้รับใช้ชาติจนเรามาถึงทุกวันเนี้ย
อืม
เราสามารถที่จะรับใช้ชาติได้แล้วแล้วก็ไม่ใช่รับใช้ชาติเฉพาะทางด้านกีฬา
อืม
เรารับใช้ชาติโดยการเราเป็นทหารด้วย ครับผมว่ามันเกินในสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้แล้วครับผมว่าผม
อืม
ผมบุญชัยฤทธิปัญญาวงศ์ครับชื่อเบนครับ
พอครับ
อืม จากเมื่อก่อนเราทำอะไรก่อนที่จะมาอยู่ณจุดนี้บ้าง
ก็เรียนหนังสือครับแล้วก็ ผมเข้ามาตั้งแต่ตอนเรียนละก็เคยเรียน
อ๋อเรียนแล้ว
มหาลัยใช่ครับ เป็นทหาร
อืม
นั่นครับ
และการมาอยู่ตรงมาเป็นทหารและเป็นนักกีฬาของกองทัพเนี่ยนานหรือยังคะกี่ปีแล้ว
อ๋อประมาณ เกือบ10 ปีแล้วครับ
อืม
<laughs> ครับ
หน้ายังไม่ให้เลยเนาะ
ครับผม
แล้วเราได้อะไรจากตรงจุดนี้บ้าง
ได้อะไรล่ะครับผมว่าก็หนึ่งก็คือได้สวัสดิการต่างๆเพราะว่าคือทหารก็ทำให้เราได้สวัสดิการทั้งตัวเราเองแล้วก็ครอบครัวด้วยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้ความมีระเบียบวินัยของการเป็นนักกีฬาซึ่งเราก็มีอยู่แล้วแล้วก็มาอย่างนี้เราก็ได้ความเป็นวินัยของทหารมากขึ้นด้วย
อืม
ครับผม
และผลงานของเราล่ะมีไปแข่งที่ไหนมาบ้างคะ
ก็แข่งทั้งระดับมหาลัยแล้วก็ระดับ ทีมชาติก็เคยไปแข่ง ด้วยเหมือนกันแล้วก็มี ของทหารนี่ครับแล้วก็กีฬาแห่งชาติก็แข่งหมด
ทีมชาติมานานยัง
อ๋อเล่นซีเกมที่ผ่านมาอินโดครับที่อินโดนีเซียครับผม
อืมได้เหรียญ
เหรียญเงินครับผม
โอ้เก่งเนาะ
อืม ครับ
ไปกี่ครั้งแล้วคะ
ไปอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครั้งเดียวได้เหรียญเงินถือว่าโอเคเลยนะ
ครับ <laughs> ครับผม
ค่ะแล้วไอ้เรื่องการที่มีระเบียบวินัยล่ะชีวิตในการฝึกซ้อมอะทั้งกีฬาแล้วก็เราเป็นทหารด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันสามารถนำมา พัฒนาในชีวิตประจำวันเราได้อย่างไรบ้าง
ก็ทำให้เราต้องแบ่งเวลาให้ถูกครับเราก็ต้องมีทั้งการเรื่องการเราต้องซ้อมด้วยเราต้องจัดเวลาซ้อมเราต้องจัดเวลาก่อนหน้านี้เราก็ต้องมีเรียนหนังสือด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องจัดเวลาให้เรียบร้อยครับผมก็ได้เรื่องระเบียบวินัยในการแบ่งเวลาด้วยครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้รุ่นพี่ชื่อคุณอะไรคะ
ครับสิบเอกนเทพศรีใหม่ชื่อต่อครับ
ค่ะพี่คะแล้วการที่มาเป็นนักกีฬาของกองทัพเนี่ยเราได้อะไรบ้าง
ครับได้หลายอย่างครับหนึ่งได้ระเบียบวินัยสองได้สวัสดิการ สามได้พี่ได้น้องครับ
อืม
ครับได้พี่ได้น้องที่ได้เข้ามาอยู่ในรั้วทหารเดียวกัน ได้มากินอยู่ร่วมกันครับใช้ชีวิตร่วมกัน ผมก็ว่าดีอะครับ
แสดงว่าการกีฬาเนี่ยมีประโยชน์มาก ฉะนั้นอยากให้พี่ช่วยเชิญชวนพวกเยาวชนนะคะที่ตอนนี้กำลังที่จะหากิจกรรมทำหรือว่ายังไม่มีอะไรทำอย่างเงี้ยให้มาเล่นกีฬาหน่อยค่ะ
ครับ ครับผมก็อยากจะฝากไว้ครับว่าถ้าคิดจะตั้งใจแล้วขอให้ตั้งใจให้จริงๆจังๆครับเพราะว่าเราสามารถใช้กีฬาเป็นอาชีพได้
ค่ะ
โดยการหนึ่งมีการเข้าเรียนสองมีการเข้าทำงานได้
ค่ะ
โดยที่ว่าเราใช้ฝีมือของเราและความมานะความอดทนของเราครับผม
ค่ะค่ะวันนี้นะคะป่านกับรายการ ไทยแลนด์โอลี่ นะคะขอขอบคุณนักกีฬาบาสเกตบอลกองทัพภาคที่2มากนะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม้มีใครมารบรันสู้ประจันเพื่อชาติไทยยืนยง
ผมพันโทฤทธิพลจันทเขตครับเป็นผู้ฝึกสอนทีมฟันดาบกองทัพภาคที่2หรือในการแข่งโอเพ่นของสมาคมคือ ชมรมฟันดาบค่ายสุรนารีครับ
ค่ะ
ครับ
พี่คะข้างหลังเนี่ยก็คือนักกีฬาฟันดาบของกองทัพ
ครับใช่ครับ
นะคะ เรามีการวิธีการคัดเลือกนักกีฬาอย่างไรบ้างคะ
อ๋อครับ ด้วยภารกิจในการแข่งกีฬาภายในกองทัพบกนักกีฬาจึงต้องเป็นทหารทั้งหมด
ค่ะ
ในขั้นต้นเราคัดจากนักกีฬาทหารใหม่
ค่ะ
ภายในหน่วย กองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ 21 นะครับโดยใช้ ทักษะกีฬาโดยคัดเอาจากทหารใหม่ที่มีทักษะกีฬาประเภทต่างๆเช่น วอลเลย์บาสเกตบอลฟุตบอล
ค่ะ
ตะกร้อหรือมวย
ค่ะ
โดยคัดจากความสูงเป็นหลักนะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ย เราอาจจะต้องทำนักกีฬาเพื่อ เข้าสู่สมาคมฟันดาบในการแข่งกีฬาในระดับนานาชาติได้
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็เอานักกีฬามาเก็บตัวฝึกซ้อมที่นี่ในขั้นต้นเราเอามาประมาณ 15 คนโดยคาดจากความสูงโดยเฉลี่ยประมาณ
15คน
180 เซนติเมตรขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็มาฝึกซ้อมกีฬาฟันดาบพื้นฐานที่นี่แล้วเราก็คัดไว้ประมาณ 6 คน
ค่ะ
โดยการคัดในลักษณะว่า ให้ คัดจากคะแนนฟันดาบขั้นต้น
ค่ะ
นะแล้วก็ความตั้งใจในการฝึกซ้อมหลังจากนั้นนักกีฬาทั้ง 6 คนดังกล่าวนี่ก็จะฝึกซ้อมอยู่ที่นี่โดยมีรุ่นพี่ๆของนักกีฬาฟันดาบช่วยเทรนทักษะพื้นฐานให้
ค่ะ
ก็หลังจากนั้นหลังจากที่เล่นค่อนข้างดีขึ้นแล้วเราก็พาเข้าไปแข่งโอเพ่นที่สมาคมฟันดาบจัดที่ส่วนกลางนะครับเช่นแข่งที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มหิดลเกษตรศาสตร์หรือแม้กระทั่งของโรงเรียนนายร้อยโรงเรียนนายเรือ
ค่ะ
จัดแข่งแล้วก็นำเด็กไปแข่งเพื่อให้มีประสบการณ์เพิ่มขึ้นครับ
ตอนนี้รางวัลที่เราได้มาอย่างภาคภูมิใจมีอะไรบ้างคะ
อ๋อ อันดับแรกที่เราภูมิใจมากที่สุดก็คือการเป็น แชมป์กีฬาภายในกองทัพบก
ค่ะ
10 ปีติดต่อกันคือ
10 ปีแล้ว
10 ปีแล้วครับ147 ถึง 2556 หลังจากนั้นมาเราก็เป็นแชมป์ประเทศไทยของสมาคมฟันดาบ4
อืม
ปีติดต่อครับ
ค่ะ
ปี 49 ถึงปี 52 หลังจากนั้นก็เป็นในระหว่างเดียวกันก็เป็นแชมป์รายการนาวีโอเพ่นซึ่งจัดโดยกองทัพเรือซึ่งมีนักกีฬานานาชาติมาแข่งในภูมิภาคอาเซียนรวมทั้งของจีนเกาหลีญี่ปุ่นก็มา เราเป็นแชมป์อยู่3 ปีครับ
ค่ะ
ก็มีรายการของทหารอากาศเราก็เป็นแชมป์2 ปี
ค่ะ
ครับแล้วเรามีนักกีฬาคือ สิบเอกทรงพลชีก้วงในขณะนั้นเป็นพลทหาร ก็ ฝึก ออกรายการโอเพ่นหลายๆครั้งแข่งขันรายการโอเพ่นหลายๆครั้งก็เป็นทีมชาติไทยไปแข่งขันกีฬาซีเกมที่ฟิลิปปินส์ในปี 49 ครับได้เหรียญทองครับ ครับ
โค้ชคะจากการที่เป็นพลทหารก็คือเป็นเด็กต่างจังหวัดพูดกันง่ายๆแล้วเรานำมาเจียระไนจนเป็นนักกีฬาจนปัจจุบันเนี้ยโค้ชรู้สึกภูมิใจแค่ไหนคะ
ภูมิใจครับที่ให้โอกาสกับ เยาวชนที่มาเป็นพลทหารเปิดโอกาสให้เขาได้เล่นกีฬาแล้วก็โอกาสทางการดำเนินชีวิตของเขา
ค่ะ
นักกีฬาฟันดาบที่ เล่นดี ฝีมือดีเราบรรจุเข้าราชการเป็นทหารประทวน
ค่ะ
แล้วก็โอกาสในการที่เขาจะกลับไปดูแลครอบครัวในส่วนหนึ่ง ก็มีสูงครับเช่นเขานำเงินรายได้บางส่วนหรือการจาก การกู้ยืมจาก ตามระบบนะฮะจากธนาคารไปสร้างบ้านให้แม่ที่ต่างจังหวัด ครับ
อืม
ไปปรับปรุงบ้านลักษณะนี้แล้วก็
ค่ะ
นักกีฬาที่นี่ส่วนใหญ่ค่อนข้างวินัยดีเพราะว่าได้อยู่กินนอนร่วมกันตลอด
อืม
24 ชั่วโมงนะครับด้วยความกรุณาของท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบก21
ก็คืออยู่ที่นี่เลย
แล้วก็ผู้ว่าองค์พันธ์
ค่ะ
ที่ให้โอกาสพวกเราได้เล่นกีฬาอย่างต่อเนื่อง
ผมสิบเอกทรงพลชีกว้างนะครับ
ค่ะ
นักกีฬาฟันดาบทีมกองทัพภาคที่2ครับ
ค่ะ ก่อนที่เราจะมาเป็นนักกีฬาฟันดาบของกองทัพเนี่ยเมื่อก่อนเราทำอะไรมา
เมื่อก่อนก็ ทำงานช่วยพ่อแม่อยู่ที่บ้านนะครับขับรถบรรทุกอะไรเงี้ยครับ
อืม แล้วการที่เรามาเป็นนักกีฬาของกองทัพแล้วเนี่ยชีวิตมันเปลี่ยนยังไงบ้าง
ก็ชีวิต เปลี่ยนครับจากที่ไม่เคยเล่นกีฬา ในระดับ ของกองทัพหรือทีมชาตินะครับก็เปลี่ยนครับ เปลี่ยนมากครับ
เมื่อก่อนเราเล่นกีฬาอะไรมาคะ
เมื่อก่อนเคยเล่นกีฬาฟุตบอลวอลเลย์บอลครับ
อ๋อก็คือหลายอย่างเหมือนกัน
ก็ หลายอย่างครับสมัยตอนเรียนมัธยมครับ
อืม แล้วการที่เรามาเป็นนักกีฬาฟันดาบเนี่ย ชีวิตประจำวันในการฝึกซ้อมตั้งแต่เช้ามาเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ก็ตื่นเช้ามาครับออกกำลังกายวิ่ง เช้าวิ่งเสร็จก็ เดินสเต็ปฝึกซ้อมฟันดาบครับ
อืม ตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต่ตี 5จนถึง4 โมงเย็นครับ
ตี 5ถึง 4 โมงเย็น
ครับตอนเย็นก็วิ่ง
โอ
อีกครับ
้
ออกกำลังกายอย่างนี้ทุกวันครับ
อืม แล้วผลงานของเราตอนนี้มีอะไรบ้าง
ผลงาน ก็ได้แชมป์กีฬาภายในกองทัพบก10 ปีติดต่อกันครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2547 ถึงพ.ศ. 2556 ครับ แชมป์กีฬา จุฬาโอเพ่นครับประเภทดาบเอเป้ครับ
โอ้ อืม
ปีแชมป์ ซีเกมดาบเอเป้ประเภททีมครับปี 48 ครับที่ประเภทฟิลิปปินส์ครับ
อยากให้เชิญชวนสำหรับเยาวชนนะคะที่ตอนนี้สนใจอยากเล่นกีฬาแล้วกีฬาเนี้ยไม่ใช่กีฬาที่ง่ายด้วยนะ อยากให้เชิญชวนหน่อยค่ะ
ก็ อยากเชิญชวนเยาวชน น้องๆครับที่มีทักษะกีฬา ให้ได้ลองมาเล่นกีฬาฟันดาบนะครับก็ไม่ใช่กีฬาที่อันตรายนะครับ มีชุดป้องกันที่ รัดกุมครับเป็นกีฬาที่ สนุกครับเล่นแล้วสนุกครับ แข็งแรงร่างกายสุขภาพแข็งแรงครับ
ค่ายสุรนารีถิ่นนี้คือเหล่าทหารกล้า
ผมจ่าสิบเอกกิติศักดิ์เสนาจันทร์ครับเป็น ครูฝึกประจำสนามยิงปืนค่ายสุรนารีและเป็น นักกีฬายิงปืนของ กองทัพภาคที่ 2และ กองทัพบกด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
พี่คะแล้วที่ป่านเข้ามาเนี่ยป่านเห็นว่ามีจุดยิงปืนหลายจุดบ้างหลายจุดมากเลยเนี่ยมีกี่ชนิดกี่ประเภทบ้างคะ
สนามเราก็ จะมีอยู่สองระบบคือระบบสากล
ค่ะ
กับระบบต่อสู้
ค่ะ
ครับสองอย่างระบบสากลคือระบบที่เขาจะยิง
ค่ะ
ระดับโลก ครับระบบต่อสู้คือ ยิงเพื่อป้องกันตัวเอง
ค่ะ
ครับ จะเป็นระบบPPC อย่างนี้ครับเล่นมาตั้งแต่ปี 2534 ครับเริ่มเข้ามาครั้งแรก
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
แล้วผลงานรางวัลต่างๆอย่างเงี้ยหนูเห็นมีมากมายมีผลงานอะไรบ้างคะ
ผลงาน ตั้งแต่แข่งมา มันหลายระดับครับ
ค่ะ
ทั้งระดับ กีฬา ภายในกองทัพบก กีฬาสี่เหล่าหรือกีฬากองทัพบก
อืม ค่ะ
ครับกีฬาสี่เหล่าแล้วกีฬาแห่งชาติ
ค่ะ
ก็สมัยก่อนเป็นกีฬาเหตุกีฬาเขตเนี่ย
อืม
เดี๋ยวนี้เขาเรียกกีฬาแห่งชาติ
ค่ะ
แล้วก็มีผลงานระดับชาติอีกหลายอย่างหลายที่ครับ
ตอนนี้ทราบมาว่าพี่ผันตัวเองไปเป็นผู้ตัดสินด้วยเป็นกรรมการ
ครับผมเป็นกรรมการของIFFS
ค่ะ
ของสมาพันธ์กีฬายิงปืนโลก
ค่ะ อืมเขามีหลักเกณฑ์ในการตัดสินยังไงบ้างคะพี่
ครับผม เราต้องมีความรู้ความสามารถในด้าน
ค่ะ
กติกา ของระบบยิงปืนสากล
อืม
แต่เราต้องไปสอบให้ผ่านลายเส้น
ค่ะ
โดย จะมี กรรมการสอบจากประเทศอังกฤษ เขาจะ มาสอบมาเทสเรา
ค่ะ
ครับ ให้เราผ่านถ้าผ่านเราก็มีลายเส้นเพื่อเมื่อมีเราลายเส้นแล้วเราก็จะไป
อืม
ตัดสินได้ทั่วโลก ครับ
อืม และสนามยิงปืนของกองทัพภาคที่สองเนี่ยค่ะ เปิดวันไหนบ้างแล้วก็เวลาอะไรบ้างคะพี่
สำหรับสนามยิงปืนกองทัพภาค 2หรือสนามยิงปืนค่ายสุรนารี
ค่ะ
ก็ เวลาเปิดทำการคือตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์ จะหยุด
อืม
เฉพาะวันจันทร์
ค่ะ
ครับและวันนักขัตฤกษ์
อืม
ครับผม
ตั้งแต่กี่โมงคะพี่
สนามเปิดตั้งแต่9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาครับ ครับ
ตอนนี้นักยิงปืนของกองทัพเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนคะ
นักกีฬายิงปืนของกองทัพระบบสากลนี้ก็จะมีประมาณ 17 คน
ค่ะ
ครับ
ก็คือได้รับการสนับสนุนกับจากกองทัพ
ครับผมครับผม
ใช่ไหมคะ แล้ว ถ้าสมมติมีประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้ามาใช้ที่นี่ได้ไหมคะ
ได้ครับผมประชาชนทั่วไปคือพ่อค้าประชาชนแล้วก็ข้าราชการ
ค่ะ ค่ะ
ตำรวจ หรือรัฐวิสาหกิจ
อืม ค่ะ
ต่างๆก็เข้ามาใช้ได้ครับ
พี่คะแล้วกีฬายิงปืนเนี่ยให้อะไรกับเราบ้าง
นักกีฬายิงปืนให้ มันมีหลายอย่างครับหนึ่งสมาธิอันดับแรกเลยหนึ่งสมาธิในการใช้ทำงานหรือกับใช้ชีวิตประจำวันอะไรต่างๆเนี่ยอันดับแรกเลยคือสมาธิ
อืม ค่ะ
สองความรอบคอบ ในการปฏิบัติต่างๆครับ
ค่ะ อยากให้พี่ช่วยเชิญชวนเยาวชนหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยที่สนใจหากิจกรรมหรือเวลาว่างเนี่ยให้เป็นประโยชน์หน่อยค่ะ
ครับผม สำหรับเยาวชนต่างๆนะครับถ้ามีความสนใจในเรื่องกีฬาขอแนะนำให้กีฬายิงปืนเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกที่จะเข้ามาค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ไม่สูงถ้าเราเข้ามาศึกษาจริงๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่กระสุนมันแพงมันมีหลายยี่ห้อ
อืม
หลายขนาด ถูกๆก็มีเราสามารถเข้ามาใช้ได้ดีกว่าเราจะไป เสพยาเสพติดหรืออะไรต่างๆเราเข้ามาเล่นกีฬาซะ
ค่ะ
ตัวนี้เรามันก็จะทำให้ นักเรียนนักศึกษาต่างๆเนี่ยมีสมาธิในการอ่านหนังสือ ครับ
อืม
ในการทำการบ้านอะไรต่างๆเนี่ย ครับผม
ที่นี่ก็จะมีครูผู้ฝึกสอนแล้วก็มีคนดูแลตลอดเลยไหมคะ
ครับผมก็จะมีครู ผู้ฝึกสอน เจ้าที่
ค่ะ
ภายในสนาม เข้ามาติดต่อได้ ตั้งแต่ 9 โมงถึง 17:00 ครับผมทุกวันเฉพาะวันจันทร์วันเดียวครับที่หยุดครับผม
ค่ะ อืม และสำหรับผู้ที่สนใจค่ะอยากจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์อะไรคะ
สนามยิงปืนค่ายสุรานารีนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ค่ะ
044 245 686 ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม